สวัสดีทุกคนพบกันในช่องลูกปอยป้าต้อย ป้าต้อยรดน้ำต้นไม้ น้ำเต็มร่องเลย มะฮอกกานี พยุง ลงน้ำแล้วเหรอ ในหลัวครอบคือภูพานเฮ ครอบไว้กันแดด แดดแรง เพกา ลิ้นฟ้า ต้นเบลอเลย บวบ โอ้ยสดชื่นไหม ว้าว สดชื่น ข้าวโพดแปลงที่3ป่าเล็ก ปีที่2เริ่มโตขึ้นเยอะ ว้าว มีแต่สีเขียว ดูดิ ต้นไม้โตไวนะเนี่ย ได้เทปน้ำพุ่ง ป้าต้อยปลูกอะไรก็จะปลูกเป็นแถวแถวไป ชิงชัน ชิงชันจะต้นเล็ก ชิงชันต้นเล็ก ปีนี้ก็โตขึ้นเยอะเลย พยุง ยางนา โอ้ยนี่ต้นอะไรอ่ะ นิ่งเลย นิ่งเลย ยังไงเนี่ย ฮะ เอ้ย อาการเป็นยังไงวะ <laughs> หนูอยากเป็นต้นอะไร ฮะ ไอ้หนูอยากเป็นต้นอะไร นิ่ง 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 ดูป้าต้อยไป มะละกอ หมื่นปี อันนี้อะโวคาโด อะโวคาโด อันนั้นอะไรนะ สาลี่ใช่ไหมแม่ สาลี่หรือละมุด ละมุดสาลี่ อันนี้ซื้อมาที่งาน เนี่ยป้าย มีลบหมดแล้ว แดดแรง โอ้ย เทปน้ำพุ่ง อันนี้กระท้อน กระเจี๊ยบ ดอก มีต้นหม่อนด้วย นี่ต้นหม่อน ยังไม่ได้โน้ม โตไว มีหลายกิ่งแล้ว ข้างหน้าป้าต้อยคือ แม่นั้นต้นอะไรนะลืม นึกไม่ออก เนี่ย มะลิ มะลิ มะฮอกกานีดูดิ สูงจริงๆ ผู้ช่วยไปไหนล่ะ อือหือ มะฮอกกานี มะลิ โห กล้วยต้นใหญ่จัง กล้วยอ่ะ
กล้วยเราปลูกไว้เพื่อล้ม ล้มเป็นเกลื่อน
ล้มหมดนะไม่ได้กินกล้วยอ่ะ นี่มะลิ ผู้ช่วยไปไหนเนี่ย สะเดาไงเนี่ย สะเดา สะเดาก็ปลูกแหละ เทปน้ำพุ่ง กระเจี๊ยบ อุ้ย เปียก อุ้ย อุ้ย น้ำ ยังได้กินอยู่เหรอมะระอ่ะแม่ บ้านมะระของป้าต้อยน่ะ ยังได้กินอยู่เลย หลบเทปน้ำพุ่งก่อน มะฮอกกานี มะค่า
นี่มะขามป้อม
นี่มะขามป้อม มะขามป้อม อยู่กับต้นหม่อน นี่ต้นหม่อนโตทันมะขามป้อมเลยนะ อันนี้ต้นว่านะใบแดงๆอ่ะ อันนี้ต้นว่า ต้นว่ายอดใบจะแดง ป่าพยุง อันนั้นของป้าต้อยนะ ป่าพยุง ป่าใหญ่ ป่าเล็กอยู่ตรงกลาง น้ำท่วม อัญชันกีบซ้อน อัญชันกีบซ้อนก็มี เอามาปลูกแหละ ไม่ได้ขึ้นเอง ขึ้นเองมีแต่กีบเดี่ยว เปิดเทปน้ำพุ่งด้วย แดดแรง ค้างเก่า มีใหม่ๆก็อยู่ข้างล่าง ไม่ได้ทำค้าง คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ